โดนมั่งอ่ะตอนนั้นตาก็ให้ไปนี่ตามที่มาถามเรื่องฝันเนาะ
ครับ มาทุกครั้งก็เรามาขอแต่ลูกกอกหมูเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เคยแม่นอยู่นะตาเนาะ
หนหนึ่งจำได้หนหนึ่งละ
ครับ
เรื่องฝัน แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องฝันเรื่องสูตร
เรื่องสูตร
อันนี้กรรมการเลยชัวร์ๆนะถ้าเรื่องสูตรนี่ชัวร์
ครับ
ถ้าเรื่องฝันเรื่องไปรูปแป้งไปขูดแล้วไม่เอา
อืม
ไม่แน่ใจ
ครับ
แต่สูตรนี่แน่นอน
ก็คือว่าที่ตาเรียกหานี่คือว่าจะมา
นี่แหละบอกเรื่องนี้แหละ
เล่า เอามาบอกเรื่องนี้
ไม่ทำไม่สอน
แต่ให้เลขไปเลยให้เลขไปเลย
จะไม่ให้เลข เขาไม่ให้ใบอะไรทั้งนั้น
โอ้ ครับแต่ให้เขียนให้
แต่เอาตัวเลขจะเป็นตัวเลขให้เขียนให้แล้วก็ดูเอา
อืม
นี่ ห้ามใบ
เอาเป็นตัวไปเลย
อืม
เป็นตัวไป ทำแต่แล้วไม่ต้องให้เขาดูสูตรมันออกอะไรก็ไปเลยตรงนั้น
โอ้เดี๋ยวมันจะเคลื่อนเหรอตา
ไม่ใช่ไม่ได้เคลื่อนเขาไม่ให้เลยแล้วเนี่ย
เขาไม่ให้เลย
ขอเขาโอ้ย FC มันทั่วประเทศแล้วลูกเอ้ย
เขาดังทั่วประเทศแล้วนะตาเนาะ
เอาให้เขาหน่อยให้เป็นตัวเลขไม่ต้องไปใบ้อื่นนะไปเขียนเป็นตัวเลขให้เขาไปดูให้เขาไปเล่นเอา ให้เขาไปม้วนซ้ายม้วนขวาดึงหน้าดึงหลังเอาอย่างนั้นได้โอเค
ครับ
ก็แค่นั้นแหละ ถือว่าใครจะมาเรียนกับตาไม่ต้องหวังแล้วเด้อตาไม่สอนนะ มันบอกแล้ว
เอาเลขไปอย่างเดียว
ให้เลขอย่างเดียวได้ไม่ให้ใบมือไม้ก็ทำใบไม่ได้อีกเนี่ย
โอ้ แสดงว่าแม่คนนั้นโชคดีเลยนะตาเนาะ
โอ้ยคนแรกและคนสุดท้าย
โชคดีมากเลยครับผม
<laughs>
ท่านมาก่อน
แกก็บอกอยู่เดี๋ยวโทรศัพท์ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะซื้อให้ว่ะ
อืม
แกก็บอกอยู่
อืม
เดี๋ยวจำตรงวิโรจน์เขาไม่ได้มาก็เดี๋ยวฉันจะซื้อให้ เอาเบอร์โทรไว้นั่นน่ะเขียนเบอร์โทรไว้ให้คุณอำนวยบอกเดี๋ยวโทรศัพท์มาบอกนะจะใส่ซิมให้จะทำอะไรให้น่ะนะ ก็ดีอย่าง เอาละ FC ทุกคนนะ เลขของตาไม่ใช่แล้วที่เห็นกันนะไม่ใช่ของตานะ
ของตาจะสองตัวล่าง
สองตัวเฉยๆตาให้39บวกลบ2แค่นั้นละไปตีเอา
ใช่ไหมคะ
มีเพิ่มตัวไหนตาที่มักตา
ที่ตาชอบไปเหรอ
ครับ
จ้า
เลขเบิ้ล
ตัวไหนเบิ้ล
33 22นั่นแหละ
อื
แล้วก็มันเน้นอยู่ตัวหนึ่ง34
ม ค่ะ
แค่นั้นเอง แค่นั้นละ แล้วก็มีอะไร92ที่ตัวเว้ย29 92นั่น
ที่เน้นใช่ไหมตา
ที่เน้นๆที่ตาเน้นให้ดูนั่นแหละ แต่3ตัวไม่ใช่3ตัวไม่ใช่ของตาเด้อเดี๋ยวไป นั่นเอาพิจารณาเอาแต่ยังไม่ให้วันที่30มาเอาทีเดียวเลยแล้วจะให้เลข6หลักให้ดู
อืม
แต่ไม่ให้ซื้อจะให้ดูว่าตาทำออก
ค่ะ ใกล้ๆค่อยจะให้เนาะถ้าปล่อยตอนนี้คือ
อันนี้เอา2ตัวไปซื้อรัฐบาล2ตัวเล่นๆไปก่อนสักคนละ 20-30 ใบ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปปล่อยตรงกันเยอะเดี๋ยวเลขอั้น ตาก็เลยยังไม่ให้
โอ้ยขนาดยังไม่บอกนี่ดูดิ
เนาะ
เลขกรรมติดทั้งนั้น <laughs> ออกแล้วนะ เฮ้ย
โอ้ใครปล่อยมาก็ตรงของตาหมด
ไม่ใช่เลขตาไม่ใช่เลขตาไม่ใช่
เปิดครับกดให้หน่อย มันหลุดมันหลุด
นี่เหรอ
เออ นี่ยังถ่ายทอดอยู่ใช่ไหม
ถ่ายทอดอยู่ตา
ค่ะ
เออเอา
คือฝันเมื่อคืน
อ่ะ แต่แล้วก็เวลาเข้ามานะบอกเขานะ
ค่ะ
ไอ้น้องแฝดมาหาตานะมาขอชาบมาขอลาภขอโชคนะน่ะเดินเข้ามาก็ตอนต้นตามตัวนี้แหละเอ่ยชื่อกันหน่อย
โอ้ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนออกก็ไปแล้วนะ ขอให้มีโชคมีลาภนะว่า ทักทายเขาบอกเข้ามาเขาไม่ทักทายออกก็ไม่ไปไปก็ไม่ลาบาก็ไม่ไหวอะไรแค่นั้นนะเขามาคืนนั่งบนดูนะโอ้เขาจะรู้จักไหมนี่
อืม
อืม
โอ้ต้อง
ไม่มาบอกเนาะ
ไม่รู้แล้วเนาะ
เลขก็มาบอกก็จะมาโวยวายอะไรวะอย่างเงี้ยโอ้
อืม
ยเนาะ
วันหลังต้องมาบอกเลขด้วยนะเขาจะได้รู้ว่า
มาร์คต้องมาบอกเลขด้วย
ลูกกอกดัง
โธ่
<laughs>
ไม่อยากให้ตาเมียกระตังที่ว่านะ
อืม
เมื่อคืนจะทะเลาะกันนาน จนยอมอ่อนยอม
โอ
อืม
เอา
้
ไม่ให้ใบ ให้เขียนตัวเลขแล้วให้เขาไปนั่นเอาว่างั้นโอเคได้งั้นสบายใจหน่อย
อืม ครับ ครับโมได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
<laughs>
ที่คุยได้เหมือนเดิมอ่ะ <laughs>
ขี้คุยได้เหมือนเดิม
ตาเลี้ยงลูกกอกหมูมานานยังคะ
เอาตอนนั้นมาไม่รู้จักที
ครับ
หลายปีแล้วเนาะ
มันไปนอนกับผู้บ่าวที่มาทำศาลาปูนากันอ่ะนึกออกไหม
อื
โอ
ม
โอ้ยมันโกนทั้งคืนได้สองตัวไอ้สองคนเนี่ยโอ้ยนะมาฟ้องตามาฟ้องพ่อตาเอามันเป็นยังไงวะเนี่ยนะ
้
อ่า
มาฟ้องผมโอ้ยไม่ไหวมันกวนผมทั้งคืนแล้วทั้งสองคน <laughs> ผมจะไม่ไหวแล้ววะ
อืม
ผมมากลับไปมันเลยพาไปด้วยกันเลยเนี่ย
แล้วเขามาเขาบอกหวยไหมเมื่อคืน
ใครอ่ะ
ลูกกอก
เขาไม่บอกถามว่าเข้าไหมเรียกที่ตาทำอ่ะเข้าว่างั้น
โอ้
เป็นพายเหรอตา
มันเป็นยังไงมันเป็นสาวสวยนี่มาสวยเลย ขาวสวยจมูกโด่งเว้ยหลาน้จะติดในเกาท่าเว้ย
โอ เป็นผีเหมือนกันเถอะตา
มันยังไงล่ะในฝันนะ
เป็นหมู
ครับ
ไม่รู้จะว่าไงสวย
ลูกหมูไหม
แต่ว่าเป็นคนมานี่เหมือนคนใส่
โอ้แต่มาในรูปแบบคน
สบายสบายเฉียงอะไรนะแบบคนโบราณนะ
ครับ
มา
อืม
ไม่ให้ข้าตาชี้หน้าชี้ตาทั้งสองคน
ไม่มานานเนาะตาเนาะ ไม่เห็นนาน
ไปติดเสาหัวแบะวะ <laughs> ชี้หน้าจะ อู้อย่าไปทำ FC เขาก็อยากได้เนาะ
ก็เลยทำลำโพงเนี่ยตกลงมา
ลำโพงตายกไหวไหมล่ะลองไปยกดูสิหนักไหม
ครับ หนักหนักอยู่ครับ
แล้วคิดว่าแมวมันจะผลักลงมาแล้ว
อื
อืม
มอยู่เฉยๆก็ตกลงมา
ไม่ครับนี่ลงมากองไว้นี่
ครับ
เกือบหัวเกือบตะโดน FC นั่นแหละ
FC ไม่ตกใจเหรอตา
อะไรตาอะไรตาจะตกใจสิอะไรตาลำโพงเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวลำโพงเห็นไหมเนี่ย
โอ
ตั้งอยู่ม้องเห็นอยู่เนี่ย
ครับ
เลยเอาไม่เอาขึ้นบนแล้วมาตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจับโยนใส่หัวก็อีก
อืม
<laughs> ตั้งไว้ข้างล่างนะ เอาแล้วเที่ยวนี้ไปไหนกันมานี่ตั้งแต่เช้า
ครับ
ไปไหนกันมา
ก็ไปหลายที่
ไป
ฮะ
ค่ะตา
หลายที่ครับไปเรื่อยๆไม่ใช่ตาตั้งหมิ่นเหรอ
เจ โอ้ยเอาอันอย่างนั้นนินนั่นน่ะ
<laughs>
ให้ลำโพงมันออกมานิดเดียว
โอ้
เนี่ยแบบนั้นมินไม่เอาดูที่ไอ้หลานดูที่อ่ะเนี่ย
ครับ
แล้วมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันอยู่สองมุมเนี้ยแล้วมันตั้งอยู่อันนี้เดียวกัน เนี่ย
อืมก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนาะตาเนาะ
บอกโอ้ยเล่นกลางวันนั่นแล้วลูกนะเขาหนหัวลูกมันหมดแล้วว่ะ
เออ ครับเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมตา
ถ้าในฝันมีอยู่
แต่แบบจังๆเลยอย่างเงี้ย
แต่กลางวันไม่เคยนะ
ไม่เคยเลย
เคยแต่กลางคืนเลย นี่เล่นกลางวันเลยเห็นไหมนี่ มันใกล้มันนั่งใกล้ตาหนูอ่ะ
อืม
อืมเขา
หัวกัน
อืม
ไม่
พันนั้น
ให้แจกสูตรประมาณนี้
เลยโยเลยบอกไม่ให้ช่องตูเตือนไม่ให้ใครเลี้ยงไม่ต้องให้ใครนะ
ครับ
ตรงนู้นตรงไม้กันนะไอ้นี่ของดีเที่ยวให้ใครหมดโอ้ยว่าไปโน่น
เออ
ของดีเลยเก็บไว้มั่งเก็บไว้กับตัวมั่งให้ใครหมดแล้วตัวเองไม่มีเหลือว่าเอาว่าถอน
อืม
ครับ
งอก ก็แล้วก็รับปากไปเอาไม่ให้ใครก็ไม่ให้
แต่ว่าเลขให้เหมือนเดิม
อาจารย์ให้เขียนไม่ให้ใบไม้ไม่ให้ยกไม้ยกมือใบเมื่อวานนี้ทำไอ้ที่ว่านิ้วล็อกนิ้วล็อกอะไรนะ
อืม โอ้นิ้วล็อก <laughs> นิ้วล็อกตัวไหนล่ะตา
ปัดโท ชี้ นิ้ว
เอาอย่าไปชี้นะตา <laughs> เดี๋ยวไม่อีก
โอ้เดี๋ยวใบอีก
<laughs> ยกนิ้วก็ไม่ได้
ว่าไม่ได้ไม่ให้ใบอะไรนะให้เขียนตัวเลขโอ้ย้
โอ
ตาเงี้ยงืดโอ้ยเนาะมันจะเฮี้ยนกันมันเฮี้ยนขนาดนี้นะไม่เคยนะนี่
อืม ครับ
หนที่สองนี่หนที่สองนะนี่ หนแรกนู่น ไปไล่ปั้มเขาไอ้ก่อสร้างอ่ะร้านทำปูนานู่น เช้ามาโอยโอยโอยผมไม่ไหวมันกวนผมเมื่อคืนสองคน
อืม ครับ
ป๊าดตัวเฮี้ยนขนาดนั้นที นี่แล้วเขาไปน่ะเขาก็ไปกระช่างทำก่อสร้างบ้านร้านทำปูนากันนะ
อืมในฝันนะตา
ใน ไม่ใช่ขวานอันนี้เรื่องจริง
โอ้
มาฟ้องเลยเช้ามาตะโกนฟ้องเลย
อืม
ลูกสาวตาไม่ไหวกวนผมเมื่อคืน <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ครับ
ไอ้เขาเคยบวชเคยเรียนมาเขาคงมีเส้นอะไรกันนะโอ้ยไม่ไหวกวนผมเมื่อคืนทั้งสองคนละผมจะตายเอาอะ แล้วพอมันทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็คงจะไปเลยหายไปแล้วนั่นหายไปเลย ไม่เห็นอีกเลยนี่มานี่
แต่ตาก็ชอบเลขเบิ้ล 33
3322ลืมบอก
อืม
ตาชอบ ไม่แน่นะงวดนี้มันอาจจะมานะ บอกให้ แล้วไอ้ที่เนี่ยไอ้สองเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยมันอาจจะตวัดขึ้นบนเด้อ
จะมาเบิ้ล
มีเขาเด้อ เนี่ยมันมีเขามันอาจจะตวัดขึ้นบน เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวให้มันวันที่30ก่อนมันจะให้ออกให้ทั้งหมดอ่ะ จะดูที่ตาทำไอ้6หลักนะ3หลักทำยังไง นะว่ากู <coughs> มือยกเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวหาว่าใบ้หวยอีก
อืม <laughs> หลงเรื่อย
<laughs> เผลอ
หลงเรื่อยใช่ไหมตา
หลง มันหลง ทำได้สอง choice อีก choice หนึ่งเต็มๆเลยปูดทดลองทำไอ้ที่มันออกไปแล้วนะรางวัลที่หนึ่ง 6 หลักอะ
ค่ะ
เดะเลยว่าตรงเดะเลย ก็เลยลองมาทำดู
อืม
ก็เลยลองมาทำดู
อยากเห็นจังเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เข้าอีกแล้ว เข้าเลข6 หลัก แต่ไม่ให้ซื้อแต่ยังไม่ซื้อเพราะมันยังไม่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวให้มันออกมาก่อนถ้ามันเพี้ยนยังไงจะไปลองกลับสูตรดูกลับสูตรดู ให้มันเข้า พอกลับสูตรมันเข้าแล้วทีนี้จะได้บอกเต็มๆได้ทีหลัง FC นะติดตาม
FC บอกโอ้อันคุณตาบอก FC หน่อยค่ะ
ว่า
บางคนเขาก็ชอบดราม่าเนาะ
ใช่
ทำไมถูกทุกงวดทำไมอยู่อันนี้บ้านหรือว่านาคะ
ที่นาอันนี้ที่
โอ้
นา
บางคน
คือว่าในบ้านมันยังไงมันเอะอะโวยวาย
ถ้าบ้านตาอยู่ที่ไหน
อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
บางคนเขาไม่เคยมีนานะเขาถามเข้ามาทำไมว่าบ้าน เก่าจังเลยเขาว่า
ไม่ใช่เก่ามันเถียงนาเนาะ
เถียงนาโอ้เขาจะเข้าใจกับเราไหมนี่เถียงนานี่เขาเคยมีไหมนี่
เขาไม่เก่า
คือจะทำแค่เพิงพอได้นอน
เถียงนาเล็กๆไม่ใหญ่หรอก โอ้ยพอหลบแดดหลบฝนก็พอแล้ว
ค่ะ แต่ว่าบ้านตาน่ะบ้านจริงๆอยู่ในหมู่บ้าน
ที่นอนจริงๆ ที่นอนจริงๆอยู่ในหมู่บ้าน
แต่ทำไมตาไม่นอนในบ้านสวยๆทำไมมานอ้นเถียงนา
โอ ยนอนนี่แหละมันไม่พลุกพล่านเนาะ
โอ้ชอบความเงียบบรรยากาศใช่ไหมตา
บางทีสาวๆกลางค่ำกลางคืนเขา
ตาไม่ซื้อตาบอกอย่างเดียว
โอ
กลางค่ำกลางคืนใครจะมาหาเนี่ยนะตาเอาเลขตัวนั้นไปได้ไหมเอาไปช่วยออกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนกลางวันไม่มีหรอก
้ โอ้เผื่อแบ บว่า นอนอยู่นี่จะฝันเอาเลขโอ
นะ
ก็คือมาเฝ้านาเนาะตาเนาะ
ชอบ้ฝันไป
เฝ้านา
ก็มันมีบัวอยู่ตัวนึงว่ะ
โอ้เฝ้าวัวด้วย
มันมีบัวอยู่ตัวเอาเข้าไปในบ้านก็
ถ้าจะเอาเข้าในบ้านก็เหม็นตายห่าเลยเนาะขี้งัวเนาะ
ไม่ใช่มันต้องมาอยู่นี่แหละมันต้องอยู่ตามทุ่งตามชายก็นอนเฝ้าวัวไปเลย
ค่ะ ชัดเจนแล้วนะคะคนที่ถามเข้ามานะคะดราม่าจังเลยนะคะ
เจ้ ทำไมถึงไม่ไปอยู่บ้าน
ใช่ คนไม่เคยมีนาไงตา เขาเลยไม่เข้าใจแต่ถ้าชาวนาเนี่ยเขาจะรู้เขาจะเข้าใจไงว่าเออ
<laughs> บ้านนี้ นี่มันเถียงนานะนี่มันเถียงนามันรกลึกใช่ไหมเนี่ย่วางไปลุงจุงจังไปหม
ใช ค่ะ
ดรกไปหมด
ใช่อันนี้ตาเขาทำเถียงนาไว้นะคะว่าเถียงนาก็หลังใหญ่อยู่นะ เถียงนา
โอ้หลังเล็กๆเอง ดูที่น่ะมีไหมเคยเห็นเถียงนาที่ไหนแบบนี้ไหม <laughs> อยู่ในสองครอบครัว
ใช่ค่ะ
เอาก็เวลาเขามารับจ้างมาเกี่ยวข้าวเกี่ยว ปลามาถอนกล้าดำนาอะไรก็ต้องให้เขา
อืมค่ะอันนี้เนาะมีทุ่งนานะคะ
มันต้องให้เขา
มีทุ่งนากี่ไร่ตาอยู่นี่หลายไร่อยู่นะนี่
ที่ร่ม ที่ทำเนี่ย10 ไร่ที่ทำที่ดำนาไว้10 ไร่เอง
10 ไร่โอ้ค่ะเอา
ที่เหลือว่าเขาเลี้ยงวัวเนาะ
ค่ะเข้าใจนะคะคนที่ถามนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ตาโจรตาไม่รวยขนาดนั้นหรอกนาแค่
บอกอย่างเดียวนะตาเนาะ แต่ก็ ต้องขอขอบคุณตานะครับที่มาแบ่งปันเนาะ
อ้าว
บางเพราะว่า
เอา FC อยากได้ก็ต้องให้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อคืนนี้ก็อ้อนวอนเขาบอกให้เขาเถอะ
ครับ
โอ้ยมันดังไปทั่วประเทศแล้วให้เขาซะ มันก็ไม่หนักหนาอะไรแค่ หยิบปากกามาขีดจิ๊กจิ๊กจิ๊กกระจบ
ครับผม
โอเค เอานะเข้าใจกันนะแต่วันที่
อันนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะ
วันที่30มาเอาทีเดียวเลย
ว่า
แล้วก็รางวัลที่ไอ้เลข6หลักอ่ะตาทำได้สองช้อยนะ เต้า มันวนกี่รอบมันก็เข้าเลขเนี้ย วนกี่รอบกี่รอบก็เข้าเลขเนี้ย
คือตามที่เราคำนวณ จะออกไม่ออกนี่ไม่รู้
มันเลขคำนวณ ไม่รู้ยังไม่รู้ถ้าออกมาถ้ามันเพี้ยนเราก็จะไปปรับสูตรไง
ค่ะ ค่ะเราวิเคราะห์ความเป็นไปได้เนาะ
ถ้ามันออกมาถ้ามันเพี้ยนตามที่นั้นเราจะไปปรับสูตรมันเป็นอะไรถึงไม่ออกตัวนี้มันไปออกตัวอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะเราจะปรับสูตรก็คือตาเขาคำนวณนะคะแต่งวดที่แล้วเข้า3ตัว ก็เลยเป็นที่สนใจ ดังเอาง่ายๆว่าดังเนาะค่ะเนาะ
เอาก็เดี๋ยวมาลองที่30นะลองดูนะเอาเป็นแนวทางนะ
ค่ะ
FC เป็นแนวทางดู สองตัวนี่ให้ไปซื้อกันเล่นๆหรอกรัฐบาล
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ถือว่าได้ตัวชอบมากคือ33 32 37 34
ที่ตาชอบส่วนมากจะมี3ที่ FC อยากได้ที่ว่าเจ๋งๆนะตาก็บอกแล้ว39 39บวกลบ2มันก็ได้41 37ข้างล่างเห็นไหม
อืม
นั่นน่ะที่ตาคำนวณได้นะ
ค่ะ
เอาที่ตาคำนวณได้ แต่ที่ตาชอบเลขเบิ้ล2 2 3 3แล้วก็3 4เน้นอีกตัวหนึ่ง29 92อะไรนี่ อันนั้นละ
3ตัวอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนวันที่30 เจอกัน
เดี๋ยวมันจะดัง อ๋อ30เจอกันของแท้
ของแท้แน่นอน
วันที่ 30ของคุณตานะคะ คือถ้าปล่อยตอนนี้ก็ถือว่า
มันยังไม่ชัวร์นะตาเนาะ
มันจะอั้น
มันไม่ใช่ก็ต้องมีโค้งสุดท้ายต้องไปเน้นก่อน
อืม
ต้องไปเน้นก่อนนะให้มันชัวร์
ค่ะ
ดูขนาดเน้นยังกลับถูกไหมงวดที่แล้วยังกลับเลย
ค่ะออกตัวกลับ
ไอ้2 4 6ก็เดะเลยตรงเป๊ะ
อืม
แต่มาเพี้ยนงวดที่4กลับตัวมันกลับเห็นไหม
นั้นไม่มาเอา ค่ะ ตาว่าอยู่ทำไมไม่มาเอา
เดะเลยนะ บอกโอ้ยเนาะลูกหลานทำไมมาเอากันเนาะว่า โค้งสุดท้ายทำไมไม่มากันก็ยังบอกอยู่เดี๋ยวถึงมามันไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวให้มันมาเอาทีเดียวเลย
เอาไว้โค้งสุดท้ายชัวร์ที่สุดเนาะค่ะ ตอนนี้ใครจะหยิบลอตเตอรี่ก็ชุด2ตัว3ตัวก็ได้นะคะ หยิบพลางๆไปก่อนถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นแนวทางเฉยๆเป็นแนวทางเฉยๆก็ทำสูตรมาอย่างนี้เนาะมันก็ออกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปเข้ากงกับใครก็ไม่ว่ากัน ประตูตามมันอย่างนี้เนาะมันออกมาตามนี้ตามสูตร เข้าใจกันดีนะโอเคโอเคอะไร
ค่ะโอเคค่ะ
ครับกดให้หน่อย ยกตัวเลขให้ดูหน่อยตา
อะไรล่ะ
ยกตัวเลขได้ไหม
โอ้ยก็บอกให้เขียนให้ดูเฉยๆไม่ได้
ไม่ไม่กระดาษเนี่ย อ๋อ
ไม่ได้เอาวางกับพื้นเนี่ยแล้วดูเอา
โอ้อย่างนี้ได้อยู่
เออได้อยู่ ไม่เขาบอกมาให้ใบหวยไง
โอ้
โอ้ยตากันงึดว่ะ ให้กูให้มันสองงวดสามงวดแล้วทำไมมันจะมางึดเขาจะไม่ให้ทำเลยล่ะ เอาของดีของตาไปหมดว่ามันว่าด้วย
อืม
นั่น
แต่เขียนให้แล้วจ่ออย่างนี้ได้อยู่โอ้ครับ
เออได้อยู่ ห้ามใบ
แต่ห้ามให้ตา